เฮ้ยแก
อะไรวะ
โทรไปไม่รับอ่ะไปหาที่ห้องก็ไม่เจอติดต่อไม่รู้ไปอยู่ไหน
เออ คิดมากหรือเปล่าพี่เขาอาจจะทำงานอะไรแบบเนี้ย คิดในแง่ดีดีแก
ไม่นะแต่ช่วงหลังๆอ่ะมันเปลี่ยนไปจริงนะเว้ยคือจะทำอะไรอ่ะเมื่อก่อนมันจะแคร์เรามากเลยนะแต่เนี้ยไม่แคร์เราเลยเราจะไปไหนคือไม่สนใจเราเลย
นั่น
ไม่
เออ
ไปเอาการบ้านมาทำเลย เออช่างเถอะ
ทำการบ้านมึงเดี๋ยวกูถ่ายรูปให้ ใครอ่ะคุ้นๆอ่ะแก
ไหนอ่ะ
นู่นอ่ะ มากับใครไม่รู้อ่ะสวยมากเลย แก
แก
ใช่แฟนแกไหมอ่ะ นั่นอ่ะ เดินกับใครไม่รู้อ่ะ
อย่างนี้ต้องเดินไปเคลียร์แล้วนะเนี่ย
เดินไปเคลียร์เลยจะได้จบจบ
เออ
เออ
ต้องการแบบนี้ใช่ปะ
อืม จะให้พูดว่าไงวะ
พูดมาดิ
พี่ว่าแพลวควรไปหาคนอื่นว่ะ พี่ว่าพี่ไม่โอเคกับแพลวแพลวอ้วนเกินไป
ทำไมพี่ต้นทำอย่างนี้อ่ะ เราคบกันมาตั้งนานนะพี่
ไม่รู้พี่เบื่อแพลวว่ะ แพลว ไม่เหมาะกับพี่ไปหาคนอื่นเถอะ
พี่ต้น เราทำทุกอย่างเพื่อพี่
พี่ไม่สนน่ะ แพลวพี่ว่าแพลวไปเถอะ
แล้วเวลาที่ผ่านมาล่ะ ไม่สงสารแพลวเหรอ
พี่ว่าเราอย่ายุ่งกันเลย
พี่ต
เธอ้ทำให้ฉันเสียใจ
น
เธอทำให้ฉันร้องรนทำให้ฉันทุกข์
อ่ะ ไม่ผิดหวังหรอกมึง เขาก็มาตั้งนานอ่ะ ไม่คิดว่าจะทิ้งกูได้แบบนี้
เออเดี๋ยวค่อยหาใหม่น่ะเดี๋ยวสวยหาใหม่ได้แน่นอนเลย
เออ ตรงนั้นดิ
ที่จริงเขาทิ้งเพราะอะไรอ่ะอ้วนเหรอ
เฮ้ยแกก็ไม่อ้วนหรอกก็แค่
หงุดหงิด อารมณ์เสียอีกแล้วโอ้แต่ อ่านหนังสือเหอะ
คุยโทรศัพท์ดีกว่า
พอแล้วค่อยหาใหม่
นี่ดูละ จะทำยังไงให้ผอม
แกจะทำอะไรอ่ะ
นี่มียาตัวหนึ่ง ดูสิ นี่ไงดู
ไหนไหน
นี่ยาตัวนี้นะ เฮ้ยเขาบอกว่าผอมใน7 วันลดไปถึง10 กิโล
มีด้วยเหรอวะ7 วัน
เฮ้ยดูสิ
10 กิโล
นั่นดิ
7 วัน10 โลเฮ้ยกินแล้วขาวด้วยนะกินแล้วหุ่นดีแล้วก็ขาวมีคอลลาเจนมีกลูต้าด้วย เฮ้ยเอาไหม
เอานะ
ไม่หรอกรีวิวเยอะ
แน่ใจเหรอ
เยอะมากรีวิวเยอะต้องไปซื้อมากิน
เชื่อได้เปล่าเนี่ยนั่นดิ
เฮ้ยดูดิ
อันตรายมั้งเยอะไป
เฮ้ยน่าสนใจอ่ะ เฮ้ยต้องลองนะแบบเนี้ยเราต้องกิน
โอ้ย แกจะเอาจริงเหรอ นั่นดิ
เอาจริงดิ ไปซื้อก่อนนะ รีบเดี๋ยวจะไม่ผอมเติ้ลจะไม่กลับมา
โอเคเค ตัดสินใจดีๆแล้วนะ
เออไม่เป็นไรหรอกยังไงก็ต้องผอม
บ๊ายบายโชคดีเว้ย
ไปละ
อ้าว
ไม่โซโซครับ
เฮ้ยเป็นไรวะเนี่ย
เหนื่อยอ่ะ
ไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย
ไปทำอะไรมา
นอนไม่ค่อยหลับนอนไม่ค่อยหลับอ่ะมึง
เอ้า
เข้าห้องน้ำบ่อยด้วย
เป็นไรอ่ะทำไมถึงเป็นอย่างนี้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะกินยาลดน้ำหนักก็ไม่ลด
แพ้ยาเปล่า
อืมสิ
ไม่รู้ดิเหนื่อย
เป็นอาการเป็นไงอ่ะอาการเป็นไงบ้าง
เหนื่อยมากเลย เหนื่อยนอนไม่ค่อยหลับเข้าห้องน้ำบ่อยฉี่บ่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ย
ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลยอ่ะทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
ไหนฉันขอดูตัวยาของแกหน่อยดิ
แป๊บนึงนะ เหนื่อย
อันตรายวะเนี่ย
โอ้น่ากลัวอ่ะ
เฮ้ยยาเนี้ยใช่ไหมน้ำใสเคยเห็นไหมเนี่ย
ก็เหมือนเคยเห็นที่ไหนแล้วมันเหมือนอันตรายอ่ะ
ยาขับปัสสาวะแน่นอนเลยอ่ะแกรู้ไหมยาขับปัสสาวะอะ มีผลอันตรายต่อร่างกายมากเลยนะ มันจะทำให้เสียสมดุลของเกลือแร่ต่อร่างกายที่สำคัญ ทำให้แกอ่อนเพลียนอนไม่หลับ เออแล้วก็ อาจอะดีไม่ดีอะอาจส่งผลต่อสมองและหัวใจได้เลยนะ
เฮ้ยแต่มันบอกว่ากินแล้วขาวนี่ดูดิดูฉันนี่ไม่เห็นขาวขึ้นเลยไม่เห็นผอมด้วย
โอ้ยกินนานๆไปเนี่ยอาจทำให้เสียชีวิตได้เลยนะเราต้องรีบ
กินนะ
เลิกกินได้แล้วนะเนี่ย ใช่ไหมวันนั้นก็ดูข่าวกับน้ำใสนะเนี่ย
อืม ใช่ อันตรายมากเลยนะ
อืม
มีคนเสียชีวิตแล้วอะแก
เหนื่อยอ่ะไม่ไหวแล้วอ่ะ
เออ นี่เห็นไหมเราเปิดดูข่าวอ่ะเออเขากินยาลดความอ้วนอ่ะ
โคตรน่ากลัวเลย
เนี่ย แทบช็อกเลยอ่ะนี่นะ สาวคนเนี้ย
เออ น่ากลัว
ใช่ แล้วก็แบบกินยาลดความอ้วนเกินขนาดอ่ะอืมพอไปผ่าตัดนะลำไส้อ่ะเป็นเน่าเลยอ่ะแล้วก็มีเลือดออกช้ำในด้วยมีหนองอันตรายมากเลยอ่ะเธอต้องเลิกกินได้แล้วนะเนี่ย
เออเอาทิ้งเลยเฮ้ยเอาทิ้งไปเลย เออ
ฟาดทิ้งเลย
ไม่กินแล้ว
เออดีมาก
อ่า ต่อไปนี้เธอต้องออกกำลังกายนะ
เออ
สภาพนี้คงไปหาหมอหรอก
ก็ได้ออกกำลังกายก็ได้
ไม่ไหวแล้ว
เธอต้องออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละสาม30 นาทีโอ๊ยไม่ใช่พูดผิด
วันละ30 นาทีอะไรประมาณเนี้ยแก
<laughs> อ่าใช่อย่างน้อยวันละ 30 นาทีใช่ไหม
เฮ้ยถ้าการลดน้ำหนักมันจะยากขนาดนี้กินยากลับไปกินยาตัวใหม่ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เธอก็เห็นโทษของมันนะ การ
เออแกก็ผ่านมาแล้วเนี่ย
โฆษณาโฆษณาสื่อต่างๆอ่ะมันไม่ดีเลยนะ
มันทรมานแค่ไหนล่ะ
เออเออก็ได้ก็ได้ออกกำลังกายก็ออกกำลังกายเพื่อพี่ต้นถ้าไม่ใช่เพราะพี่ต้นนะจะไม่ยอมทำขนาดนี้เลย
อืม
เออสู้ๆ
อ่าสู้ๆ
การใช้ยาเพนทาไมน์ที่ถูกต้องเป็นอย่างไร 1. ไม่มีการไปแสวงหายานี้มาใช้โดยไม่มีข้อมูลที่ถูกต้อง 2. แพทย์ต้องเป็นผู้สั่งจ่ายยาเท่านั้น และยานี้ห้ามจำหน่ายในร้านยา 3. แพทย์ควรประเมินว่าผู้ป่วยควรมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับยาลดความอ้วนหรือไม่ 4. ถ้าผู้ป่วยจำเป็นต้องได้รับการรักษาโดยการใช้ยาลดความอ้วน ผู้ป่วยต้องไม่มีข้อห้ามของการใช้ยาเพนทาไมน์ 5. ควรเริ่มใช้ยาด้วยขนาดยาต่ำๆก่อน เช่น 7.5 มิลลิกรัม ในตอนเช้าไม่เกิน 9 โมงเช้า เพราะถ้าใช้ในช่วงกลางวันอาจจะทำให้นอนไม่หลับได้ จากนั้นจึงค่อยๆเพิ่มขนาดยาขึ้นเป็น 15 มิลลิกรัมอย่างช้าๆ 6. มีการติดตามผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดเพื่อประเมินอาการข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น 7. ไม่ควรใช้ยานี้ติดต่อกันนานเกิน 3 เดือน เพราะมีโอกาสที่จะทำให้เกิดอาการซึมเศร้าได้ 8. ต้องระวังยานี้ ในการทำปฏิกิริยาระหว่างยาที่อาจเกิดขึ้นกับยาเพนทาไมน์ดังนั้นยาลดความอ้วนที่ขายตามเพจต่างๆ จึงนับเป็นยาที่อันตรายและมีความเสี่ยงสูงหากใช้ผิดวิธี